ปีความมีระดียำเมตางานเดินทางมาพอแฟนหมอลำและรูปหล่อคันได้ลอ อ๋อ อ๋อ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  ส่งจริงจังแท้ จะส่งจริงจังแท้คือจังได
เพิ่นหาวใส่ฝนน่ะ
เออ บ่เชื่อติค่ะเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าซ้อซ้อบ่เชื่อดอกว่าซั่น
<laughs>
โอ้ เพิ่นว่าถ้ามันดีอีหลีได้น้องโลเล็กแล้วเพิ่นว่า
เอาแม่ อันนั้นมันโยไว้ซื่อๆเด้ มันโยไว้ซื่อๆ
คันเดออจักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแหละ คันเดออจักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแหละ บ่เป็นหยังให้ลูกเฮ็ดซะอีหลีให้ลูกเฮ็ดซะ
ทั้งหมดแถวตรง
ทั้งหมดจัดแถว เฮ้เฮ้เฮ้